ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
ค่ะคือในโรคเบาหวานเนี่ยก็เป็นโรคที่ฮิตนะคะที่ประชาชนมักจะหาสมุนไพรมาใช้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า โรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคที่มันมีความผิดปกติเนาะของการดึงเอาน้ำตาล ที่อยู่ในเลือดเนี่ยเข้าไปในเซลล์ไม่ได้นะคะมันก็เลยทำให้ น้ำตาลเนี่ยมันกองอยู่ที่เส้นเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะวัดน้ำตาลเนี่ยค่าน้ำตาลเราก็เลยสูงนะคะทีนี้สาเหตุมันก็มีตั้งแต่อันที่หนึ่งเนี่ยตัวที่จะนำพาน้ำตาลเข้าไปเนี่ยมันมันไม่มีนะคะโดยปกติก็จะเกิดจากความผิดปกติแต่กำเนิดนะคะอย่างที่เรารู้กันสารที่ตัวนำไอ้ตัวน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เนี่ยก็คืออินซูลินนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้พอไม่ผลิตอินซูลินเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการฉีดเข้าไปนะคะ
อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นเบาหวานที่เกิดจาก การที่ร่างกายนะคะกระบวนการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมีความผิดปกติก็ ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินคือหมาย คือหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเรากินข้าวเท่านี้อินซูลิน ระดับหนึ่งก็เอาอยู่ดึงน้ำตาลเข้าไปใช้ในเลือดได้หมดปรากฏว่า พอเรา เกิดกระบวนการเผาผลาญพลังงานที่ผิดปกตินะคะตั้งแต่เรื่องของน้ำหนัก ที่เพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าไขมันที่มันเพิ่มขึ้นในในตัวเซลล์ของร่างกายเนี่ยพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินคือหมายความว่าต้องใช้อินซูลินเยอะๆถึงจะดึงน้ำตาลได้นะคะตัวนี้ก็สามารถปรับด้วยการที่ไปทำให้ยาเนี่ยนะคะไปคือกินยาแล้วก็ไปดึงเอา
อืม
ทำให้การทำงานของอินซูลินมันดีขึ้นหรือว่า ไปทำงานให้ไปทำให้ไขมันในร่างกายมันลดลงมันก็จะทำให้อินซูลินมันก็มีประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อ
อืม
หนึ่งเนี่ยที่เราเป็นเอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยคือการเป็นเบาหวานถ้าแบบเป็นมาแต่กำเนิดเนี่ยส่วนใหญ่การใช้สมุนไพรเข้าไปช่วยเนี่ย ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เพราะว่ามันมีปัญหาต
อืม
ัวต้นทางของการดึงน้ำตาลเลยพวกนี้ก็ต้องใช้การฉีดอินซูลินแต่ว่าถามว่าเราก็มีผู้ป่วยนะคะหลายรายอยู่พอสมควรเนาะที่ที่แบบว่า
อืม
ใช้สมุนไพรร่วมด้วยก็พบว่าคุมอาการได้ดีนะคะซึ่งอันนี้ก็คงต้องมีการติดตามข้อมูลนะคะถ้าจะใช้ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะทีนี้ในส่วนที่สองถ้าเกิดสมมติเป็นเบาหวานชนิดที่ดื้อต่ออินซูลินก็คือหมายความว่าเกิดจากการเผาผลาญพลังงานของเราเนี่ยโดยปกติก็พูดกันง่ายๆคืออ้วนอ้วนลงพุงพวกนี้นะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะใช้ ตัวสมุนไพรได้เมื่อนะคะ ใช้ได้สองลักษณะคืออันที่หนึ่งเนี่ยเพิ่งเริ่มเป็นเป็นใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ยังไม่อยากที่จะใช้ยาแผนปัจจุบันก็ใช้สมุนไพรได้นะคะจากข้อมูลที่ตีพิมพ์ในวารสารกรมการแพทย์ทางเลือกเนี่ยนะคะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาก็พบว่าเขาก็เอามะระขี้นกเนี่ยนะคะมาใช้ในผู้ป่วยกลุ่มที่ยังไม่ได้เริ่มยาแผนปัจจุบันก็พบว่าเออมันดีเลย์การเริ่มยาแผนปัจจุบันนะคะแล้วก็คุมระดับน้ำตาลได้แบบดีเลยนะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือใช้เสริมคือถ้าใช้ใช้แบบยาแผนปัจจุบันหลักละลดน้ำตาลไม่ได้ก็
ครับ
ใช้เอ่อมะระขี้นกเข้าไปเสริมนะคะก็ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้คุณผู้ฟังก็ต้องลองสังเกตดูคือถ้าเราคุมน้ำตาลได้ดีอยู่แล้วเรากินยาแผนปัจจุบันมานานแล้วนะคะแล้วก็คุมน้ำตาลได้ดีอันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้มะระขี้นกนะคะเพราะว่ามะระขี้นกเนี่ย เอ่อเมื่อเรา เอ่อมีรายงานในต่างประเทศนะคะว่าการใช้ก็อาจจะทำให้น้ำตาลต่ำได้ทีนี้พอน้ำตาลเราปกติแล้วเราพยายามไปลดมันอีกน้ำตาลต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ เอ่ออาจจะมีหน้ามืดวิงเวียนอะไรร่วมด้วยเวลาน้ำตาลลดเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะอาจจะเป็นปัญหานะคะการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ทีนี้
อืม
ก็อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเราก็ใช้มะระขี้นกเป็นหลักถามว่าเรามีสมุนไพรอื่นๆอีกไหมนะคะก็มีนะคะยกตัวอย่างเช่น ในบางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีเป็นตำรับยาต้มนะคะเขาเรียกว่าเป็นตำรับมัทุระเมหะนะคะตำรับเนี้ยคือมัทุระเมหะหมายถึงปัสสาวะหวานนะคะคือคนโบราณเนี่ยเขาไม่มีวิธีการตรวจน้ำตาลในเลือดเนาะไม่มีการเจาะ
อืม
แต่เขาจะรู้ว่าคนนี้เป็นเบาหวานก็ต่อเมื่อไปฉี่แล้วเนี่ยมดตอม วิธีการ
อ่าใช่ฮะ
ของหมอแผนไทยอ่ะเขาก็จะเอาฉี่เนี่ยมาคนในกระทะนะคะแล้วก็ให้น้ำมันระเหยไปถ้ามีน้ำตาลตก
อืม
ตะกอนเนี่ยอันนี้แสดงว่าเป็นเบาหวานแน่ๆนะคะเขาก็จะเริ่มทำการรักษา วิธีการรักษาของแผนไทยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีวิธีการคิดก็คือว่า ตับเนี่ยซึ่งเป็นตัวควบคุมการเผาผลาญพลังงานนะคะแต่ว่าคำว่าตับเนี่ยเราเคยคุยกับอาจารย์หมอแผนไทยว่าตับในทางแพทย์แผนไทยมันคือตับแผนปัจจุบันไหมนะคะอาจารย์ก็บอกบอกว่า มันอาจจะเป็นตับอวัยวะอื่นๆหรือกลไกการทำงานอื่นๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตับเท่ากับตับตับแผนไทยเท่ากับตับแผนปัจจุบันนะคะมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเหมือน ที่ การแพทย์แผนจีนบอกว่าม้ามพร่องเนี้ยค่ะ เอ่อมันมันไม่ใช่ตัวม้ามคืออวัยวะอย่างเดียวแต่มันยังรวมถึงกลไกอื่นๆด้วยอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะแต่ว่าหลักการของแผนไทยเนี่ยเขาจะร้อนตับ ทำให้ตับมันเย็นคือถ้าตับมันร้อนมากๆจะเผาผลาญพลังงานไม่ได้ไม่ดีนะคะแล้วก็เสร็จแล้วมียาตำรับที่ไปขับปัสสาวะนะคะลดน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตำรับที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็จะมีสมุนไพรอื่นๆที่หาได้ง่ายเช่นโพชาพูบอระเพ็ดพวกนี้ก็มีการใช้แต่ว่าไม่กว้างขวางนะคะ สมุนไพรที่ใช้กว้างขวางที่สุดก็คือเจ้ามะระขี้นกเนี่ยค่ะที่มีการใช้แบบในหลายโรงพยาบาลมากนะคะหรือว่าอย่างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเองเนี่ยเราก็มีการศึกษาวิจัยนะคะมะระขี้นกดีได้ได้แบบ ได้ผลดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เห็นเลยว่าในผู้ป่วยที่
อืม
ก่อนเป็นเบาหวานเนี่ยตัวมะระขี้นกมันช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลเนี่ยมันมันเกิดมันชูดอ่ะพอน้ำตาลมันชูดเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลายจากการที่เป็นเอ่อก่อนเบาหวานกลายเป็นเบาหวานได้นะคะ
ครับ
นี้เราก็เห็นจากงานวิจัยแล้วก็สิ่งที่อันหนึ่งที่ค่อนข้างจะสบายใจกับการใช้มะระขี้นกโดยส่วนตัวก็คือมันค่อนข้างมีความปลอดภัยมีการศึกษาถึงว่าให้กินผงมะระขี้นกหกกรัมต่อวันซึ่งเยอะมากนะก็
อืม
ยังพบว่ามีความปลอดภัยนะคะไม่เกิดแบบตับไตอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวมะระขี้นกก็อาจจะเป็นสมุนไพรแรกนะคะที่ที่ประชาชนสามารถที่จะหามาใช้ได้ในกรณีของเบาหวานนะคะโดยใช้แบบที่บอกค่ะคือ ยังไม่เป็นเพิ่งเริ่มเป็นนะคะเออขอโทษค่ะไม่ใช่เพิ่งยังไม่เป็นเพิ่งเริ่มเป็นยังไม่ได้ใช้ยาแผนปัจจุบันก็ใช้มะระขี้นกหรือว่าใช้เสริมการรักษากับยาแผนปัจจุบันนะคะ
อืมครับถ้าให้คุณหมอลองแนะนำเพิ่มเติมนะนอกจากว่าการที่ใช้แบบนี้นะฮะสิ่งที่ควรจะต้อง เอ่อเป็นข้อควรระวังไหมสำหรับการที่ใช้เนี่ยมันต้องมีข้อจำกัดอะไรไหมหรือมันต้องมีข้อควรระวังยังไงครับคุณหมอสำหรับการใช้มะระขี้นกในการที่เอ่อดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะครับ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือคือเวลาเราใช้สมุนไพรเนี่ยนะคะคือมันมีบริบทที่มันต่างจากยาแผนปัจจุบันคือสมุนไพรมันเป็นได้ตั้งแต่อาหาร อย่างสมมติคนไข้บางคนเนี่ยค่ะเขาก็คุมน้ำตาลได้ดีนะคะแต่ว่ามันรู้สึกแบบว่า บางมื้อก็บางวันเนี่ยถ้าคนไข้เจาะน้ำตาลเองเนี่ยบางทีก็น้ำตาลในเลือดมันก็จะอาจจะสูงได้ก็ทานแบบในรูปแบบอาหารซื้อมะระขี้นกมาล้างนะคะตัวเม็ดมะระขี้นกเนี่ยเราไม่กินดิบนะคะเพราะว่ามันมีไซยาไนด์กินปริมาณเยอะๆอาจจะทำให้
อืม
ตาบอดได้ต้องผ่านการทำให้สุกหรือว่าการทำให้แก่โดยกระบวนการทางธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็สามารถกินแบบเป็นอาหารได้
อืม
เจ็ดถึงสิบ ผลนะคะหรือว่าที่ตัวเองเคยทำแล้วรู้สึกว่าได้ดีนะคือผู้สูงอายุเวลาเป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีท้องผูกร่วมด้วยนะคะการทานมะระขี้นกเนี่ยเอ่อมันจะไปช่วยลดความร้อนในร่างกาย
ครับ
แล้วมันก็จะมีพวกไฟเบอร์อะไรต่างๆที่ช่วยเรื่องการระบายก็จะบอกคนไข้ว่าอาจจะถึงสิบผลนะคะเอามาแล้วก็ปั่นนะคะ
อืม อืม
น้ำนะคะทีนี้มันจะมีความขมนิดนึงนะคะก็แนะนำว่าเอาไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซนี่แหละให้มันเย็นจัดๆเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยขมนะคะแล้วก็
อืม
กินสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันก็จะระบายออกมาด้วยก็ดีนะคะนี่ก็เป็นสูตรที่เคยเคยใช้กับผู้สูงอายุแล้วก็ได้ผลดีหรือว่าจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะแต่ว่างานวิจัยในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เราเจอปัญหาก็คือว่า
อืม
เอ่อ ผลิตภัณฑ์มะระขี้นกส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการเขาเรียกว่าควบคุมคุณภาพปริมาณสารสำคัญนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อภัยภูเบศรเราทำก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์มะระขี้นกนะคะที่มีการคุมสารสำคัญด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าเอ้ยได้ผลแน่ๆนะมันไม่ใช่กินแค่แก้ไข้แก้ร้อนในแต่ว่ามันยังช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อันนี้ก็มีการควบคุมสารสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องลองใช้ดูนะคะทีนี้ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยด้วยความที่
อืม
มันเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้ที่ไม่ได้แบบท้องผูกเนี่ยเป็นคนถ่ายง่ายก็อาจจะมีบางคนที่บอกว่าเออรู้สึกมันมันมันท้อง
อืม มันท้องเสียอย่างเงี้ยไหมครับ <laughs>
เสียนอน นะคะแล้วก็มีท้องอืดนะคะ แล้วก็
อืม
ที่เจอก็จะมีน้ำตาลในเลือดต่ำแต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะแต่วัดมาแล้วเนี่ยน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าปกติอันนี้ก็เจอได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะในเรื่องมะระขี้นกว่าถ้าถ้าเกิดว่าเพิ่งเป็นเพิ่งเริ่มเป็นยังไม่ได้ใช้ยาหรือใช้เสริมเนี่ยตัวมะระขี้นกเนี่ยค่อนข้างเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยนะคะแต่ขอให้เลือกผู้ผลิตที่
อืม
ที่ เราไว้ใจได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเรื่องกระบวนการผลิตของแต่ละเจ้านะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพแล้วก็ใช้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ติดตามด้วยคืออย่างคนไข้มะระขี้นกที่เราใช้ใช้อยู่เนี่ยนะคะทุกวันนี้ คือพอน้ำตาลในเลือดเขากลับมาเป็นปกติเนี่ยไม่ได้สูงแล้วเนี่ยเราก็ให้หยุดยานะคะไม่ได้ให้ทานต่อเนื่องเนาะ ก็คือใช้ถ้าใช้ในกรณีเป็นการรักษาเสริมพอเสริมแล้วนะคะมันคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นเราก็หยุดค่ะไม่ได้จำเป็นต้องต้องทานไปตลอดนะคะอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกช่วงนี้ร่างกายมันสเตรสมากมันเครียดมากเนี่ยค่ะมันก็น้ำตาลจะแกว่งได้อ่ะอันนี้ก็ใช้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งโดยปกติเนี่ยการออกฤทธิ์ของมะระขี้นกมันจะอยู่ประมาณ
อืม
สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะเราก็จะเริ่มเห็นผลอันเนี้ยถ้าเกินกว่าสี่สัปดาห์แล้วยังไม่เห็นผลหรือยังนิ่งอาจจะเพิ่มการปรับโดสนะคะแต่ว่าถ้าเพิ่มจนถึงขนาดสูงสุดแล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะคะก็คือประมาณอยู่ที่ตัวนี้ที่เรามีข้อมูลความปลอดภัยคือหกกรัมต่อวันเนี่ยนะคะตัวผงเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าไม่ได้ผลแล้วเนี่ยก็ควรที่จะหยุดใช้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้สมุนไพรอื่นนะคะ
อืมครับก่อนที่จะไปถามว่ามีสมุนไพรตัวอื่นนอกจากมะระขี้นกไหมมีคุณผู้ฟังสงสัยว่าถ้าไม่ได้กินเป็นแบบสารสกัดแบบนี้คุณหมอถ้าแบบกินเขาเรียกนะเหมือนแบบเออเป็นกินสดหรือหรือหรือเขาเรียกไงดีกินแบบเหมือนกินกับน้ำพริกอ่ะคุณหมอ <laughs> ไม่รู้คุณหมอพอนึกออกไหมกินแบบอาจจะเป็นแบบเอาไปจิ้มกับน้ำพริกหรือเอาไปลวกก่อนอะไรเงี้ยอย่างนั้นมันได้ไหมคุณหมอฮะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะก็เราก็เคยใช้นะคะในคนไข้ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้ไม่ได้มีน้ำตาลในเลือดสูงๆเนี่ยการกินในลักษณะอาหารมันก็พอคุมได้นะคะแต่พอถ้าเกิดสมมติว่ามัน
อืม
มีแบบเป็นมานาน
ภาวะใช่ไหม
ค่ะโอกาสที่คือเซลล์มันดื้อไปแล้วกับการตอบสนองของอินซูลินเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงๆเนี่ยพวกเนี้ยการกินเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีความเข้มข้นหน่อยมันก็จะดีกว่าค่ะ
อืม อืมนะฮะอ่าก็น่าจะได้คำตอบเนาะเผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะถ้าแบบเราไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นเราทานได้ไหมอ่ะก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีภาวะที่เข้าข่ายแบบที่คุณหมอบอกว่าก็ต้องใช้สารสกัดแหละนอกจากมะระขี้นกมีสมุนไพรตัวอื่นอีกไหมฮะ
อย่างอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ในในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะใช้คือแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไปหาซื้อในท้องตลาดเนี่ยอย่าง
อืม
อ่าอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดบอระเพ็ดหรือว่า
อ่าบอระเพ็ดครับ
ที่บอกไปที่ใช้ในกระทรวงเนี่ยอย.เขาก็จะไม่มีไม่อนุมัตินี่คือทะเบียนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่ขายได้ทั่วไปนะคะก็คือใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์ มันก็อาจจะมีสมุนไพรยาหรือยาตำรับอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลมันก็จะมีชื่อคล้ายๆแบบเป็นภาษาสันสกฤตนิดนึงเช่นมัทุระเมหะคือเป็นยาแก้เบาหวานนะคะ
อืม อืม
ตามแปลว่า
ครับ
หวานใช่ไหมคะเมหะก็คือปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะหวานเนี่ยมันก็จะมีตำรับพวกเนี้ยอยู่หลากหลายตำรับนะคะเราคงต้องศึกษาแล้วก็หาข้อมูลอีกอันก็คือมีเชียงดาแต่เชียงดาเองเนี่ยที่เราขึ้นทะเบียนในประเทศไทยมันจะเป็นรูปแบบของอาหารนะคะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ที่ใช้เพื่อการควบคุมระดับน้ำตาลได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในผู้ป่วยบางรายก็บอกว่าเออใช้ค่อนข้างได้ผลนะอ่าแล้วก็
อืม
อ่าใช้ปริมาณแบบไม่ไม่ต้องเยอะมากอันนี้ก็อาจจะลองนะคะคือลักษณะของสมุนไพรการหรือว่าแม้กระทั่งยาแผนปัจจุบันก็เป็นคือบางอย่างเนี่ยเราใช้กับคนไข้ก็ตอบสนองดีแต่ว่าบางอย่างก็ก็
อืม
ก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นการกิน แล้วก็ติดตามอาการเนี่ยอันนี้จะมีความสำคัญมากนะคะ
ครับอย่างถ้าคุณผู้ฟังอยากจะซื้อเป็นตัวแคปซูลมะระขี้นกของอภัยภูเบศรมาอย่างเงี้ยครับคุณหมอฮะถ้าคุณหมอจะแนะนำว่าถ้าต้องถ้าแบบเป็นผู้ป่วยเบาหวานแล้วนะต้องรับประทานวันละกี่แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยนี่พอแนะนำได้ไหมครับ
คือถ้าเกิดตอนนี้เรามีสูตรที่มันเข้มข้นขึ้นนะคะก็คือเขาจะให้กินครั้งละหนึ่งแคปซูลนะคะวันละสองครั้งหลังก่อนอาหารเช้ากับเย็นคือตัวเนี้ย
อืม
เราเชื่อว่ามันจะไปตามกลไกเนี่ยนะคะมันไปกระตุ้นให้อินซูลินมันทำงานได้ดีขึ้นในขณะเดียวกันเองเนี่ยมันก็มีกลไกที่หลากหลายกว่านั้นคือไปดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มการใช้ พลังงานในเซลล์ตอนหลังๆในต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ขนาดสูงๆเพื่อลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยที่ที่ได้รับอนุมัติทะเบียนมาเนี่ยมันก็จะใช้ครั้งละหนึ่งแคปซูลวันละสองครั้งก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าใครสามารถเจาะระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะก็อาจจะต้อง ดูว่าถ้าเจาะน้ำตาลในเลือดได้ก็ดูแล้วก็ปรับยานะคะหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถปรับได้แล้วนะคะขนาดสูงสุดเนี่ยก็กินได้สามเม็ดสองเวลานะคะนี่ก็จะเป็นค่อยๆปรับไปค่ะแล้วก็ร่วมอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ฟังคือ บางทียาไม่ต้องขนาดต่ำเอ้ยไม่ต้องขนาดสูงนะคะเราใช้ร่วมกับการออกกำลังกายคือวันคนไข้ที่เป็นเบาหวานลองสังเกตตัวเองก็ได้นะคะวันไหนที่เอ่อเราน้ำตาล เจาะเลือดแล้วน้ำตาลมันสูงลอยเนี่ยแล้วเราไปออกกำลังกายสักพักอะค่ะเซลล์มันจะดึงน้ำตาลไปใช้ได้ดีมากนะคะนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ที่ใช้แล้วก็เวลาใช้ร่วมกับการรักษามันก็โดยเฉพาะยาเนี่ยมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย